ก็สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการหาความยาวของด้านที่ไม่ทราบค่านะครับ หาความยาวของด้านนี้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 นะครับ มาดูกันนะครับ ก็เขาบอกว่าอะไรบ้างอย่างข้อนี้ข้อที่ 1 มาดูวิธีการทำนะครับครูบินอาจจะไม่ทำข้อ 1 2 3 ให้นะแต่แค่ไกด์ แค่เกริ่นๆให้ฟังเฉยๆนะครับมาดูกัน รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนยมนปยมนปโอเค สี่เหลี่ยมรูปนี้ มีความยาวรอบรูป 14.8 เซนอ๋อ ทั้งหมดเลย 14.8 เซนเขาถามว่า ความยาวของด้านนปก็คือจากนี่ไปนี่นะครับ ด้านนี้นะปื๊ดนี่นะ จะยาวกี่เซน โอ้ ง่ายมากเลย ทุกด้านมันยาวเท่ากัน ใช่ไหมครับ ครูบินแค่เอาไปหาร 4 ก็จบแล้วครับ เอาไปหาร 4 นะ เอาเจ้าเนี่ยใช่ป่ะ เพราะมันมีทั้งหมด 4 ด้านไง ครูบินเอาไปแบ่ง 4 เลย เอาเจ้าเนี่ยคือความยาวทั้งหมดไง ทุกด้านรวมกันแล้วใช่ป่ะ ครูบินก็เอาไปหาร 4 ดังนั้นครูบินก็จะได้คำตอบแล้วว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่ ด้านแต่ละด้านยาวเท่าไหร่ เมื่อเราเอาไปหาร 4 แล้วถูกไหมครับ แบ่งให้แต่ละด้าน ด้านนี้เท่านี้ เท่านี้ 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 เท่านี้นะครับ ก็จบนะครับ มาดูข้อนี้กันนะทำที่เหลือทำเองนะ บอกไปแล้วนะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับเขาบอกเลยด้านนี้ยาวเท่านี้ ด้านนี้ยาวเท่านี้ ด้านนี้ยาวเท่านี้ ต่อไปด้านนี้ยาวเท่าไหร่ มาดูอ่านโจทย์กัน รูปสี่เหลี่ยมคางหมู อสมท อสมท มีความยาวรอบรูป 14.1 เซนติเมตร ถามว่าด้านไหน ทม เฮ้ด้านทมก็คือด้านนี้ ทไปม จะยาวกี่เซนติเมตร อ้าว ตอบเลยนี่ทม เห็นไหมทม ยาว 3.2 อ้าว แทนที่จะถามมสครูบินก็งงนะครับ เอางี้ละกันครูบินเปลี่ยนนะครับ ข้อ 2 นี้นะครับ ถ้านักเรียนฟังจากครูบินแล้วนะครับ ให้หาด้านมสแล้วกัน จะหายังไง แต่เขาบอกว่าความยาวทั้งหมดรอบรูปเนี่ยมัน 14.1 นะ หมดเลยนะ ความยาวรอบรูปนี้นะ ยาวทั้งหมด 14.1 เซนนะครับ ด้านนี้เอาไปแล้ว 3.2 ด้านนี้เอาไปแล้ว 2.1 ด้านนี้เอาไปแล้ว 5.6 ด้านนี้จะเหลือเท่าไหร่ หาคำตอบมาให้ครูบินหน่อยนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านบปผมีความยาวรอบรูป 27 เซน หมายความว่ารอบหมดรอบรูปเนี้ย 27 เซนนะครับ อันนี้เอาไปแล้ว 9อ่ะฝั่งเนี้ยเท่าไหร่ให้ครูบิน เดานะ ด้านนี้ก็ต้อง 9 ถูกไหมครับ เพราะมันเท่ากันเห็นไหมดูจากสัญลักษณ์ขีดนี้เห็นไหมครับ ด้านนี้ 9 ด้านนี้ก็ 9 แสดงว่า 2 ด้านนี้จะเท่าไหร่ ไม่รู้แหละ แต่เนี้ย9 1 9 2 อันนี้ 2 อันนี้ละ9บวก9ตอนนี้เอาไปแล้ว 18 เหลือเท่าไหร่ 27 ตอนนี้มัน 27 ใช่ป่ะ 27 ลบ เอาไปแล้วนะ 18 ตอนนี้มันจะเหลือเท่าไหร่ 7ลบ8ไม่ได้ก็เป็น 17ลบ8 17ลบ8เหลือ 9 2 โดนยืมไป 1 เหลือ 1 โอเคเหลือ0แสดงว่ามันจะเหลือให้2ด้านนี้แค่9เอง2ด้านนี้ก็ต้องแบ่งกันละถูกไหมครับด้านนี้จะต้อง2ด้านนี้จะทำยังไงมันมีทั้งหมดอ่ะมันเหลืออยู่9แต่ต้องแบ่ง2ด้านจะต้องทำยังไงก็แค่เอา9ไปหารกับ2แค่นั้นเองคำตอบก็จะเป็น2ด้านนี้นะครับโอเคแบ่งให้2ด้านไงมันมีอยู่9ใช่ไหม9 1 9 9 2 18 9 3 27โอเคก็คือมันจะเหลือแค่9นะครับมันเหลือแค่9ทีนี้นักเรียนก็ต้องเอาไปแบ่งนะครับ2ด้านไม่ใช่ให้เอา9มาไว้ด้านนี้แล้วด้านนี้ไม่มีความยาวไม่ได้นะนักเรียนต้องหาร2นะครับคำตอบที่ได้ก็จะเป็นทั้ง2ด้านนี้นั่นเองนะครับแบ่งให้มันเท่ากัน2ด้านโอเคนะต่อไปข้อที่4นะครับมาดูกัน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคงโอเคกขคงมีความยาวรอบรูป32เมตรโอเครอบรูปนี้มีความยาวรอบรูป32เมตรโอเคด้านนี้เท่าไหร่7ด้านนี้ก็ต้องเป็นแน่ๆ7ถูกไหมครับ7 1 7 7 2 14หมายความว่าเอาไปแล้วเท่าไหร่จาก32เนี่ยเดิมมัน32เอามันเอาไปแล้วเท่าไหร่14นะครับมันจะเหลือเท่าไหร่2นี้ลบ4ไม่ได้ก็เป็น12 3นี่ก็ต้องเหลือเท่าไหร่เหลือ2 12ลบ4เหลือ8 12ลบ4เหลือ8 2ลบ1เหลือ1ตอบแสดงว่ามันจะต้องเหลือเท่าไหร่18นะครับแสดงว่า2ด้านเนี่ยรวมกันแล้วได้18ดังนั้นด้านนี้จะยาวเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปหารเท่าไหร่ เหมือนเมื่อกี้เลยหาร2นะครับ18หาร2ก็จะเหลือด้านละเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปโอเคปะเอาไปหาร2ปุ๊บก็จะตอบเลยด้านนี้เท่าไหร่ด้านนี้เท่าไหร่เท่ากันไม่ใช่ว่าตอบด้านนี้18เลยผิดเลยนะ โอเคนะ เพราะว่าเนี่ย2ด้านเนี่ยรวมกันเนี่ยเท่ากับ18ด้านนี้รวมกับด้านนี้เท่ากับ18นะครับโอเคก็ที่เหลือก็ลองดูครูบินว่าไม่ยากมากไม่น่าเกินฝีมือของพวกเรานะครับ ข้อไหนไม่ได้ทำไม่ได้ให้เว้นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันในวันเปิดเรียนปกตินะครับการบ้านก็จะเป็นหน้า230นะครับข้อนี้นะข้อ2นะครับแล้วก็231นะครับทั้งหมดเลยนะครับ7ข้อนะครับโอเคลองดูนะครับไม่ยากมากขอบคุณครับ